สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดพ่อน้องชมพู่เผยสาวคนใหม่ไม่ใช่เมียเป็นแค่เด็กเสิร์ฟจากกรณีโหนกระแสได้โพสต์ข้อความระบุว่าช็อกแม่น้องชมพู่ประกาศแยกทางสามีคนที่ไว้ใจทำให้เราเจ็บที่สุดด้านพ่อน้องชมพู่ยอมรับผิดที่นอกใจขอโอกาสแก้ตัวผู้สื่อข่าวรายงานว่าเกิดเรื่องช็อกที่บ้านกกอกหลังนางสาวิตรีวงศรีชาแม่ของน้องชมพู่ออกมาประกาศกลางไลฟ์สดช่องของตนเองว่าได้แยกทางกับสามีคือนายอนามัยวงศรีชาพ่อของน้องชมพู่แล้วหลังมีคอมเมนต์เข้ามาต่อว่าแม่มากมายกล่าวหาว่าแม่นอกใจหรือทำให้ครอบครัวพังทั้งที่เรื่องจริงคือพ่อของน้องชมพู่เองที่นอกใจจนทำให้ครอบครัวมีปัญหาแม่น้องชมพู่กล่าวว่าที่ต้องออกมาพูดเพื่อปกป้องตัวเองและลูกสาวก็คือน้องสดิ้งที่ตอนนี้แม่ให้สดิ้งมานอนกับแม่ที่บ้านทำห้องนอนให้เพราะอยู่ด้วยกันกับพ่อไม่ได้แล้วแม่น้องชมพู่เล่าทั้งน้ำตาว่าอนามัยรู้ดีว่าทำอะไรเขาไม่ได้ต้องการคนรักหรือคู่ชีวิตเขาแค่ต้องการผู้หญิงเท่านั้นเป็นเหตุผลที่เคยจะแยกทางกันมาครั้งหนึ่งแต่ก็ให้โอกาสมาครั้งนี้ถือว่าตัดสินใจแยกทางแล้วขณะที่พ่อน้องชมพู่ไลฟ์สดในช่องของตนเองยอมรับผิดทุกอย่างยอมรับนอกใจจริงแต่ก่อนหน้านี้ที่เคยทะเลาะกันบ่อยๆไม่เคยมีเรื่องมือที่สามหรือนอกใจเลยแค่ขับรถออกไปดื่มแอลกอฮอล์เมาก็จอดนอนหรือจะมานอกใจเพิ่งจะมานอกใจครั้งล่าสุดอยากขอโอกาสเพื่อแก้ไขปรับปรุงตัวให้กลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันเหมือนเดิมสัญญาว่าจะเลิกทำไม่ดีทุกอย่างและยอมรับผิดไว้แต่เพียงผู้เดียวขอขอบคุณข้อมูลจาก นิว ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ขอบคุณค่ะ